ค่ะครูก็จะเดินไปนะคะ International House นะคะ IH Darwin นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะผ่านร้านต่างๆนะคะ ในเมืองนี้มีร้านเยอะแยะไปหมดเลย ก็นะคะทางเดินนะคะไปที่ International House Darwin นะก็จะผ่านร้านอาหารหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเกาหลีนะคะ อาหารเอเชียนะคะ หรือว่าร้านนวดเองนะคะ ร้านไทยก็มีนะคะ แต่อยู่เส้นอื่นนะคะ ก็ในเมืองในเมืองนี้ร้านอาหารไทยหรือว่าจะเป็นตลาดนะคะเขาจะมี market นะคะ เหมือนกับแบบตลาดนัดบ้านเราอาหารไทยขายเยอะมาก ผัดไทยหรือว่าจะเป็นปอเปี๊ยะหรือว่าส้มตำยังมีขายเลยไปเอ่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นตลาดนัดนะคะ ที่เขาแบบเอ่อจัดขึ้นนะคะ ระหว่างในวันหยุดนะคะ ก็มีอาหารไทยเยอะมากเลยนะคะเอ่อคนไทยเนี่ยจะเป็น community นะคะ ที่อยู่จากกระจายกระจายกันในเมืองดาร์วินนะคะ อาหารไทยหรือคนไทยสามารถพบได้ที่เมืองดาร์วิน แต่ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเลยนะคะ ปริมาณแบบจำนวนน้อยมากๆ แต่ก็มีนะคะค่ะทางโรงเรียนเองนะคะก็จะใกล้แหล่งซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Woolworths นะคะ Woolworths จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ คล้ายๆกับโลตัสบ้านเราหรือบิ๊กซีนะคะ และอีกด้านหนึ่งจะเป็นร้าน Coles นะคะเป็นซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ชื่อ Coles นะนะคะ ก็ปลายกรกฎาคมตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชิลๆเย็นๆนะแบบสบายๆนะคะนะคะในเมืองนะคะเดินไปนิดนึงก็จะมีแบบพวกร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะคะ แบบนี้นะคะคล้ายๆแบบเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรานะคะ แต่ว่าของไม่ได้เยอะเท่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็จะเป็นร้านแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้ก็เขาเรียกพบได้เรื่อยๆนะคะ ในเมืองคนออสเตรเลียเนี่ยชอบตกปลามากๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นกีฬาทางน้ำนะคะขับเรือนะคะ เยอะมากนะคะ เขาจะต้องมี license ด้วยนะในอย่างเช่นขับเรือหรือว่าจะเป็นเจ็ตสกีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านหลังครูยุ้ยนะคะ ถ้าเกิดดูเนี่ยจะเป็นร้านนะคะ ชื่อว่า Fishing and Outdoor World นะคะนี้จะเป็นแบบร้านใหญ่เลยนะคะ ค่ะด้านหลังครูยุ้ยนะคะก็จะเป็นบริษัทนะคะเกี่ยวกับ ประกันสุขภาพนะคะของเด็กนักเรียนต่างชาติเพราะว่าเด็กนักเรียนต่างชาตินะคะจะต้องเสียประกันสุขภาพนะคะในการทำวีซ่านักเรียนนะคะเมื่อจะเบิกเคลมหรือว่าขอข้อมูลต่างๆเนี่ยนะคะอย่างเช่นตัว center ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Medicare นะคะแล้วก็จะมีบริษัทอย่างเช่น Alliance นะคะแล้วก็ Bupa นะคะที่จะน้องๆเนี่ยทำประกันแล้วเวลาเจ็บป่วยนะคะเออน้องก็จะ cover นะคะแต่ต้องเช็คว่า cover ถึงระดับที่เท่าไหร่นะคะ admit ได้นะคะแต่ไม่รวมเออถ้าเกิดเราป่วยจะไม่รวมค่ายาอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่รวมค่าทำฟันหรือว่าจะเป็นเอ่อโรคประจำตัวนะคะแล้วนะคะเออถ้าเกิดเป็นหมอที่อยู่ใน list เนี่ยจะไม่ต้องเสียเงินนะคะเสียเฉพาะค่ายาค่ารักษาฟรีนะคะ admit ส่วนใหญ่ก็จะได้เต็มนะคะแต่ก็มียกเว้นนะคะจะต้องเช็คเออเขาเรียกอะไรอะตาม agreement นะคะของน้องๆ